มีความผิดปกติที่ส่วน หัว นะครับ ชัดเจนแล้ว เราทำงานง่ายแล้ว ตอบได้แล้วนี่ยังไม่ได้เปิด ประตูเปิดฝากระโปรงเลยนะครับยังไม่ได้เปิดเลย นึกถึงสถานการณ์จริงอย่างที่บอกเวลาเราเข้าประมูลรถ เอส ไอ เอ บอกยังไม่เปิดประตูครับรอกระทั่งรถ เข้าประมูลถึงจะเปิด และช่วงระหว่างนั้น เราจะทำอะไรกับมัน เราก็ต้องประเมินสภาพโดย รอบนอกก่อนโดยรวมก่อนและมันจะทำให้เรารู้ว่า ตกลงถ้ามันมีตำหนิตรงนี้ส่วนหัวโอ้กลางก็มีท้ายก็มี เราจะเอาดีไหมอ่าไม่เอาก็เดี๋ยวไปดูคันอื่นอ่ามันทำงานง่ายไหม ง่ายขึ้นแต่ถามว่าดูแล้วรอบนอกมันพอหรือยัง พอยังยังครับยังไม่พอ มันก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบลึกลงไปลึกลงไปอีกเริ่มที่บังโคลนหน้าซ้าย บังโคลนหน้าซ้าย นะครับ เวลาตรวจสอบ ตรวจสอบอย่างไร จำได้ไหม ห้า ไอ เอ นะครับ ไอ เอ ที่ไหนที่ต้องใช้ ไอ เอ สุดท้าย นะครับใช้โลหะของร่างกายทำสีมาดีไหมดีไหม นะครับ
ทำสีมาใช้ได้
นะครับข้างบนนี้เป็นยังไง โอเคไหม สมมุติว่า ไม่เคยชิ้นนี้บังโคลนหน้าไม่เคยทำสีมาเลย มา ไม่เคยทำสีมาเลยตรวจสอบแล้วไม่เคยทำสีป้อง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  อาจจะมีรอยนิดหน่อยหนวดแมวขนแมวรู้จักขนแมวไหมครับรู้จักนะ ขนแมวนะไม่ใช่แมวเปอร์เซียนะ แมวธรรมดานะเพราะแมวเปอร์เซียขนยาวนะครับอันนี้ขนสั้นนะครับเล็กๆน้อยๆสรุปถ้ามีเล็กๆน้อยๆอย่างนี้
ให้
พวกเราจะให้เท่าไหร่ครับ ให้ระดับสภาพเป็นยังไงดู
ให้สุด
ไม่เอาตัวเลข
เอา ถือว่าปกติ
วิชาญ ให้เท่าไหร่
ปกติ
ทรัต ไม่เคยทำสีมาเลยเดิมป้องป้องป้อง มี แมวบ้านนิดนึง สักยิ้มนิดเดียวดูแล้วไม่น่าเกลียดดูแล้วโอเคผ่าน
ให้เต็ม
ไม่บอกตัวเลขให้เป็น
ให้ปกติ
ใครคิดว่าเป็นปกติยกมือ ใครคิดว่าผิดปกติ น้อยยกมือ ใครคิดว่าผิดปกติกลางยกมือ ใครคิดว่าผิดปกติมากยกมือ นะครับ เพราะฉะนั้นมันมันมีสองทางเลือกที่ทำให้อาจารย์ต้องมาคิดว่ามีคนเลือก สภาพปกติ
กับ
กับ
ผิดปกติน้อย
ผิดปกติน้อยนะครับ ถ้าอาจารย์เฉลยนะครับด้วยตัวอาจารย์เองอาจารย์จะให้ชิ้นนี้เป็น ปกติ เพราะ
ไม่เคยทำ
เป็นเหตุผลที่ดีเพราะชิ้นนี้เป็น original ไม่เคยโดนสี ถูกต้องไหมครับแม้จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่น่าเกลียด
ก็เป็นเรื่อง
ซึ่งดูแล้วใช่อาจจะขัด แล้วหายนะครับ ให้เป็น
ปกติ
ชัดไหม นะครับหมอบไปเลยนะผิดปกติน้อยหมอบไปก่อนนะ <laughs> นะครับ อ่าตอนนี้มาดู ถ้า ชิ้นนี้ ทำสีตรวจสอบแล้วทำสี อุ้ย บาง
ยังบางอยู่
ยังบางอยู่ ยังป้อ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 งเคาะยังไงก็ป้องป้องป้องเคาะไปหลายรอบอ้าวเริ่มเป็นลักยิ้มแล้วนะครับ อย่างนี้ น่าจะให้
ปกติ
นะครับมีสองทางเลือกอีกแล้ว ทางนี้ปานกลางครับกับผิดปกติน้อย ผิดปกติน้อย ผิดปกติปานกลางไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าทำไมมันถึงผิดปกติ
เพราะมันทำสีมา
ทำไมมันถึงผิดปกติ
ไปทำสี
ผ่านการทำสีมาแล้วผิดปกติทันทีเห็นไหมครับเห็นไหมครับ น้อย กลาง มาก ดุลพินิจในการวิเคราะห์ที่จะให้ คะแนน แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทำสีมาแล้วบางเดิมป้องป้องป้อง มี หนวดแมวขนแมวนิดหน่อยอะไร อาจารย์ก็จะให้เป็น ปกติผิดปกติน้อย ตอนนี้เราเข้าใจความหมายของคำว่าผิดปกติ กับปกติ เข้าใจไหมครับ ปกติคือชิ้นที่
ไม่ทำอะไรเลย
ผิดปกติ มีการทำสีน้อยกลางมากขึ้นอยู่กับ สภาพในการวิเคราะห์ใช้ดุลพินิจตรวจสอบ นะครับ ถ้าคำว่าผิดปกติมากที่สุด อาจารย์จะให้ คำนิยามสั้นๆง่ายๆเข้าใจได้รวดเร็ว ผิดปกติมากคือ ทุเรศมากที่สุด เข้าใจยังครับ ชัดเจนไหมทุเรศเลยมันมันมันรับไม่ได้เลยมันน่าเกลียดมากเลย อันนั้นให้เป็น ผิดปกติ มาก นะเริ่มแล้วนะครับอาจารย์พูดไปแล้วหนึ่งชิ้นนี่คือบังโคลนหน้า ตอนนี้เรามาทดสอบกันจริงๆทดสอบกันจริงๆนะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เอาแค่ชิ้นเดียว เอาแค่ชิ้นเดียว ถ้าเราจะให้ระดับสภาพ พวกเราจะให้กันเท่าไหร่ ดูหรือยังไม่บอกตัวเลขตัวเลขมันแปรเปลี่ยนได้ให้บอก ให้บอกอะไรครับ ให้บอก คำ ไม่บอกตัวเลข
ปกติเนาะ
อ่า นะ อืมอืมอ่า นะครับ สามเทคนิคที่อาจารย์บอกแล้วก็คือการจับคู่แฝดเปรียบเทียบแต่ตำแหน่งตรงนี้มันไม่สามารถที่จะวิ่งไปวิ่งมาถูกต้องไหมครับ ก็ใช้พื้นที่ใกล้เคียงจับคู่ต่างเปรียบเทียบ เทคนิคนะครับหรือเปรียบเทียบภายในชิ้นส่วนเดียวกันปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เข้าใจไหมครับ นะครับชัดเจนนะสามเทคนิคนี้ห้ามพลาดเลยนะนะครับห้ามพลาดอ้าว มา ใครไม่ตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ พูดไปแล้วคือบังโคลนหน้า ซ้ายขวา อาจารย์เปิดรถให้ ให้หน่อย นะครับ โอ้โหใส่กันเนี่ย
อาจารย์ถ้าถือมันคนละส่วนกันอ่ะ อันนี้มันอาจจะไม่มีซับข้างใน ตรงนี้มันมีซับข้างในเสียงเหมือนกันไหมอ่ะ
ซับข้างในกับไม่มีซับข้างใน
อ๋อมันมีอันนี้มันมีอะไรไม่รู้ อันนี้มันโป่งๆอันนี้มันมี
อ๋อ อันนี้มันก็จะโปร่งๆก็ไล่เสียงได้ครับไล่เสียงได้ เราไล่เสียงได้ เราใช้ไม่ใช่ว่าหนาปึกข้างหนึ่งป้องข้างหนึ่งอันนั้นน่าเกลียดเลยถูกต้องไหมครับอ้าว อ้าวมาดูครับ บังโคลนหน้าซ้ายขวาเห็นไหมครับ บังโคลนหน้าซ้ายขวา บางโคนนะบางโคน ซ้ายขวา ต่อไปครับ อ้าวต่อไปเร็วถอยหลังให้อาจารย์หน่อย ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้นี่มานี่ มานี่ครับมานี่ บางโคนพวกเรารู้แล้วต่อไปชิ้นนี้คือ กระจังหน้า นะครับกระจังหน้า ไม่แตกหักไม่ชำรุดให้เป็น ปกตินะครับ เรากำลังประเมินเป็นชิ้นนะ ไม่ต้องไปสนใจชิ้นอื่นนะครับ ชิ้นนี้คือกระจังหน้าทำได้ไหม นะครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุดให้เป็น ร้าวนิดล่อนหน่อยอาจจะเป็นผิดปกติน้อย ร้าวมากหรือแตกมากขยับยุบยับยุบยับแต่ยังไม่หลุดให้เป็น ผิดปกติ กลาง แต่ถ้าขี่ไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรนี่มันจะหลุดล่วงลงมาให้เป็น ผิดปกติมากนิยามของผิดปกติมากให้ไปแล้วนะ นะครับ นะครับ เข้าใจนะครับ ฐานพัฒน์ผิดปกติมากคืออะไรครับทวนอีกที อาจารย์ให้นิยามของคำว่าผิดปกติมากไปแล้วจำได้ไหมคืออะไร ทุเรศมากนะครับอ้าว มันจะได้ง่ายนะครับอ้าวต่อไปครับ กันชนหน้า อ้าวดูนะครับทุกคนต้องดูเพราะทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องประเมินนะครับ ต้องประเมินเพราะฉะนั้นให้รู้ชิ้นส่วนก่อนว่ากันชนหน้าก็คือในส่วนที่เป็นไฟเบอร์ ซ้ายจะหลดขวาขวาจะหลดซ้าย นะครับ ดูอะไรครับ ดูอะไร ดูสีทำสีมายัง แล้วก็รอย เห็นไหมครับ ต้องทำไหม ทุเรศไหม มากไหม อ่าเห็นไหมครับ ดูแล้วขี่ไปแล้วห้ากิโลนี่มันจะหลุดร่วงหรือมันจะล่อนหรือมันแตกหักชำรุด นะครับ เห็นไหมครับนี่เราได้การวิเคราะห์ แล้วด้วย และมีการตรวจสอบ ด้วยตัวเองนี่ชัดเจนอาจารย์ให้หลักคิด อย่างนี้ จะให้เท่าไหร่ วิเคราะห์ให้เป็นคิดให้เป็นทำสีมาย่างนะครับทำสีมาปั๊บแถมมีตำหนินู่นนี่นี่นั่น นะครับมันก็จะง่ายแล้วทำสีมาแล้วคือผิดปกติแล้วตอนนี้ตอนนี้น้อยกลางมาก ใช้ ดุลพินิจ ในการตรวจสอบในการวิเคราะห์นะครับอ่ะ ต่อไป
แต่ก็ยังไม่ถึงกับรับไม่ได้
แม่เยี่ยมจริงๆตั้งแต่มาอบรมพูดเป็นเรื่องเป็นราวนะนะครับ อ่าต่อไปครับ กันชนหน้าอาจารย์พูดแล้วต่อไปอ้าวปิดงาบไอ้นี่ลงมานิดหนึ่งครับ ยังไม่ได้ให้กรอกอะไรเลยนะครับเพราะว่าไอ้รถที่จะทำเนี่ยมันจะเป็นคันนู้นนะครับ ครับนู่นเลยนู่นนะครับท้ายๆกำแพงนะครับ ครับเพิ่งเอาลงมาจากเทรลเลอร์ครับ ต่อไปครับสภาพภายนอกสีและรูปทรงของ ของอืม
ฝากระโปรง
นะครับ ฝากระโปรง ดูว่าทำสีมาไหม นะครับตำหนิเป็นยังไงรอยเป็นยังไงสีทำมาดีไหมอย่างนี้ ก็ประเมินไปคิดว่าทำได้ไหม คิดว่าทำได้ไหม ใจประพาดา สักเท่าไหร่เนี่ยเออเดี๋ยวให้ผู้ชายอายเลยครับ สักเท่าไหร่ น่าจะดุลพินิจ
ปานกลาง
อืมเห็นไหมนี่ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะให้ปานกลางครับ